เอาละครับก็อยู่กับผม Idiot TV เหมือนเดิมนะครับ คือวันนี้มีโอกาสได้เล่นสกรีนแบบว่าที่ผม call กับเพื่อนเองเลย แล้วก็ไม่ใช่กอและด้วยเนาะตัวที่สกรีนเป็นรันโก ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการสกรีนเนาะเพราะว่าครั้งนี้แตกต่างจากคลิปก่อนตรงที่ว่าคลิปก่อนเนี่ยที่เป็นนิเคกามิกับกอและเนี่ยคือผมไม่ได้เป็นคน call ครับว่าผมอยากจะได้สกรีนแบบไหน อันนั้นคือเป็นความสามารถที่ กอและเนี่ยเขาทำเองแล้วก็ มันเป็นกอและด้วยการสกรีนมันก็ง่ายกว่า แต่อันนี้มันจะเปลี่ยนมาเป็นรันโกครับ ซึ่งก่อนเข้าไปดูครับ คือทำไมรันโกถึงสกรีนได้ครับผมด้วยความว่ารันโกมีพรสวรรค์นี้เนาะมันเลยสกรีนได้ ดูก่อน ก็คือรันโกมีพรสวรรค์นี้ครับผม คือสกรีนปุ๊บไม่จำเป็นต้องติดก็ได้ครับผมเราสามารถคัชเข้าไปเพื่อแย่งตำแหน่ง rebound ได้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สกรีนได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเซนเตอร์ตัวเดียวแล้วมาสกรีนเนี่ยก็จะค่อนข้างเสียเปรียบเรื่อง rebound นิดนึงเนาะโอเค จะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ ก็เกมนี้ครับผมเป็นอิเคกามิอีกแล้วเนาะแล้วก็ฝั่งผมก็เป็น ซากุมิยาแล้วก็รันโกครับคือมิยามาสึเนี่ยมันเล่นกับซากุโลนค่อนข้างดีครับผมและอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเซนเตอร์ก็ได้แต่ต้องเป็นตัวที่ ค่อนข้างช่วยเพื่อนเรื่องเกม rebound และเกมป้องกันได้เยอะครับผมเพราะมิยามาสึเนี่ยมันสามารถปล่อยบอลได้ถ้าเกิดสมมติเราสามารถคุมเกม rebound ได้เนี่ยก็เท่ากับว่าเราเนี่ยแทบจะ win แล้วนะสำหรับเล่นมิยามาสึเพราะมิยามาสึเนี่ยมันปล่อยบอลให้โดนตบ ยากมากๆนะคือมันปล่อยบอลง่ายมากๆเลยครับผมแต่ลงไม่ลงนั่นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมคือผมไม่ต้องรีบเล่นครับผมมีเคกามิปุ๊บเนี่ย อันนี้คือผมรู้ว่าเขาจะตีมือผมไม่ได้นะผมก็เลยยิงเพราะผมบอกเพื่อนว่าให้วิ่งชน EK อย่างเดียวเลยไม่ต้องสนตัวอื่นเอา EK อย่างเดียวเดี๋ยวผมหาทางปล่อยเองซึ่งโอเคไม่ชนไม่กระตุกไม่เป็นไรแต่ว่าตีมือไม่ได้ก็พอ ตรงนี้ก็ปล่อยไปครับผม <coughs> แต่เสีย rebound นะลูกนี้แย่นิดนึงไม่เป็นไรครับคือมันเป็นแค่ลูกเริ่มเกม ลูกนี้ลูกเขาว่าเขาจังหวะ2มาเสียดายนะเพราะว่ารันโกขึ้นมาตบทัน เนี่ยคือเราไม่ต้องรีบแบบเนี่ย EK กระเด็นเห็นไหม EK กระเด็นเนี่ยแต่ว่าผม ไม่จำเป็นที่จะต้องไอ้นั่นก็ได้ถูกปะ พูดยังไงดีผมไม่จำเป็นที่จะต้องยิงเขียวก็ได้พอเจอ EK เนี่ยการที่เรายิงไม่โดนรบกวนแดงหรือว่ายิงไม่โดนตบมือถ้าเราเล่นนี้มาสื่อถือว่าเป็นกำไรนะครับแล้วก็เหตุผลที่รู้ว่าเขาตบไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเขาต้องกังวลซากุโลนด้วยนะเพราะว่าผมสามารถส่งให้ซากุโลนได้เหมือนกัน แต่ว่าเสีย rebound อีกแล้วนะเกมนี้คือแบบเปิดมาไม่ดีแต่ยังโชคดีครับ intercept มาได้นะแต่สงสัยใครสงสัย rune มิยามาสึผมใส่เป็น rune เซตนี้นะครับ ดูเลย steal 43ครับเพราะมิยามาสึเป็นตัวที่ตัดบอลค่อนข้างบ่อยนะถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเล่นตัวจ่ายบอลไม่ดีแล้วก็ล้มเสิร์ฟล้มไปด้วย rune solo kick ไม่ต้องเล่นครับให้ซากุเล่นก่อนลูกนี้ปล่อยมาไม่ลงเลยแก้ไขได้โดยรันโกครับแล้วลูกนี้ ยิงมาลูกนี้คือ เหมือนว่าแว่นแตกเขาน่าจะ ตังหงิดตังหงิดใจครับเลยออกมาทำได้ดีครับจังหวะนี้ นะอย่างลูกนี้ก็เห็นไหม ผมก็ คอว่าเดี๋ยวผมจะดิฟขวาให้สกรีน EK ทางขวานะแล้ว EK เขาก็มาไม่ทัน คือนี้คือมันไม่ได้ใช้ได้แค่กับ EK นะครับคือมันใช้ได้ทั้งกับตัวอื่นด้วยเวลาเราเล่นสกรีนนะลูกนี้เก็บ rebound ได้คือการเล่นสกรีนเนี่ย เราจะเห็นว่าเพื่อนผมมันไม่ได้สกรีนค้างๆให้ผมไปเดินอ้อมตัวเขาเลยเห็นไหมครับ รันโกเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยจะคอยเดินแล้วปุ๊บแล้วเขาสกรีนติดปุ๊บผมจะเริ่มค่อยออกแอนิเมชันในการยิงหรือผมจะเริ่มทำ action อะไรสักอย่าง แล้วก็กลับกันคือถ้าผมยังเห็นเพื่อนผมสกรีนไม่ติดหรือสกรีนที่แบบมันจะทำให้คู่ต่อสู้รบกวนคู่ต่อสู้แบบไม่ให้มาถึงตัวผมได้ง่ายผมก็ยังไม่ยิงคืออันนี้มันเป็นข้อดีคือว่าเรา call กันครับผมว่าแบบเราต้องการจะเล่นแบบไหนผมต้องการจะเล่นแบบนี้นะแล้วเขาก็จะสกรีนในรูปแบบที่ผมต้องการให้ เนี่ยคือบางคนเนี่ยอย่างมิยามาสึที่ผมเจอนะคือไม่ว่าผมเจอหรอกผมว่าเซนเตอร์หลายๆคนก็น่าจะบ่นรวมถึงเพื่อนผมเองด้วยคือบางทีได้บอลมายังไม่ทันตัวสกรีนยังวิ่งไม่ถึงเลยไม่ว่าจะเป็นกอและรันโกหรือเทสยะนะครับยังวิ่งมาไม่ถึงเลย ก็รีบยิงรีบปล่อยบอลไปแล้วคือมิยามาสึเป็นหนึ่งตัวที่ถือบอลได้ค่อนข้างนานครับเนื่องจากว่ามันเป็น SG และค่าคุมเกมมันเยอะ ก็เป็นตัวถือบอลได้ค่อนข้างดีดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องรีบส่งครับผมเรา shot clock มันมีเราเล่นกับ shot clock ได้นะคือมิยามาสึเนี่ยมันเปรียบเสมือน S เลยครับผมเป็นตัวถือบอลเลยใน comp แบบนี้นะ ลูกนี้พลาดโดนตบครับแต่ยังดีแก้ไขได้นะ ยังไม่ต้องรีบ ลูกเนี้ยคือ EK เขาไม่กล้าเข้ามาลึกนะคือถามว่าแบบนี้มันดียังไงคือเขาจะตบมือผมไม่ได้ครับเพราะว่าเขาอยู่ไกล แล้วก็ยิงก็คือไม่โดนตบอยู่แล้วรู้เขาว่าต้องกักๆอยู่แล้วนี่คือข้อดีนะเวลาเราคุยสกรีนลูกนี้ตบได้นะ คืออย่างหนึ่งตอนนี้ฝั่งนู้นเขาตันด้วยครับ เนี่ยไม่ต้องเล่น เนี่ยไม่ต้องรีบ คือ เราปล่อยบอลได้ก็ปล่อยปล่อยไม่ได้ก็ส่งเพื่อนครับผม คือลูกเมื่อกี้ก็คือซวยไปนิดนึงนะเดาถูกแล้วนะแต่ว่า เก็บไม่ได้ ไม่แม่ยิงไม่โดนเนี่ยอันเนี้ยผมก็คอเฮ้ยมึงกูเมียนติว่ะ ก็ถ้าเป็นไปได้เอาลูคาว่าอันนี้ผมคอว่าให้เอาลูคาว่านะถ้าเป็นไปได้แต่อันนี้คือดีได้2ตัวเลยเพราะว่าอีเคมิเนี่ยด้วยพื้นฐานนะเขาจะไม่ตบอยู่แล้ว ว่าเขาจะรบกวนนะด้วยพื้นฐานคือด้วย mindset ที่ผมเล่นนะผมจะบอกเลยเอาลูคาว่าอย่างน้อยเราปล่อยบอลไปได้ไปวัด rebound เราได้เปรียบ rebound รันโกอย่างที่บอกไม่ต้องติดสกรีนมันก็โดดเข้าไปได้ ดังนั้นไปวัด rebound แต่ลูกนี้มันโชคดีที่เป็นลูกโล่งครับ ก็เลยลงไป3แต้ม เกมรับก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่า รู้เขาว่าเจอมิยามันสู้ยากแล้วอะแล้วรันโกมันตกใต้แป้นดีอยู่แล้วครับเนี่ย เราก็ผายบอลไปเรื่อยๆก่อนลูกเนี่ย คือลูกเนี้ยที่ผมจ่ายไปอ่ะเพราะว่าซากุน่าจะยิงลงแล้วนี่คุยกันแบบนั้นอะไรนะซากุน่าจะยิงลงแล้วผมเลยเลือกที่จ่ายไปแล้วตัดสินใจให้ซากุเล่นแล้วก็เมื่อกี้นี้ผมไม่โดนตีมือด้วยคือมีอยู่ไกล
I don't rely on luck, moron. We're going to win.
ลูกนี้ก็ลงไปนะลูกเขาว่า
We'll definitely win.
เพราะยิงไม่ลงไปหลายลูกแล้ว เนี่ยเรายังเล่นไม่ได้เราก็จ่ายก่อนครับ จ่ายให้แบบโอเคเพราะถ้าถือบอลนานเนี่ยเดี๋ยวมันจะโดน steal เนาะเราเล่นไม่ได้เราก็จ่ายก่อนเราหามุมให้มุมนี้มันยังเล่นไม่ได้เราก็ฝากบอลไว้ที่เพื่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาบอลกับเพื่อนนะคือเพื่อนก็ต้องรู้ด้วยครับผมว่าเราเล่นมิยามาสึเนี่ยคือมันต้องมีการฝากบอลอยู่แล้วเนี่ย เห็นปะ เมื่อกี้เนี่ยอยากให้เห็นปะ คือคุยกันแล้วว่าเนี่ยเพื่อนผมก็จะบอกเนี่ยเดี๋ยวจะเอา EK นะแล้วก็ยิงหลังสกรีนเลยผมก็เดินมาหลังสกรีนปุ๊บเพื่อนผมก็ stun EK เห็นปะ ผมก็ยิงเลย คืออันนี้คือการเห็นการสกรีนและการเล่นกับสกรีนแหละครับคือเราไม่จำเป็นต้องรีบเล่นจะสังเกตได้ว่าทั้งเกมนี้มีไม่มีลูกไหนที่ผมรับบอลมาแล้วผมตั้งท่าจะยิงแล้วก็ ยิงไปเลยเนาะผมจะรอเพื่อนผมสกรีนก่อนกลับกันก็เห็นกันเหมือนกันเพื่อนผมเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็คือมาสกรีน EK นะแต่ด้วยความที่ว่าต้องพูดว่ารันโกเนี่ย hitbox มันเล็กกว่ากอแล้วครับผมการที่จะสกรีนแบบ ให้เหมือนกอแล้วมันยากอะถูกปะ เห็นไหมผมก็บอกเนี่ยมี ulti อีกรอบหนึ่งเนี่ยก็ให้สกรีน EK เหมือนเดิม อันนี้เห็นไหมเพื่อนผมไม่ได้ยืนสกรีนให้ผมวิ่งไปหานะเพื่อนผมคือวิ่งเข้ามาหาตัวคู่ต่อสู้แล้วก็สกรีน ลูกนี้ก็โชคดีโล่งไปไม่แน่ใจว่ากระตุกหรือเปล่านะเมื่อกี้เรา pause พอดีเอาเป็นว่าถือซะว่าถือว่ากระตุกก็แล้วกัน ผมย้อนไม่ได้เนี่ยไม่ดีเลยผมไม่ชอบระบบ replay ของ Slam Dunk ตรงที่มันย้อนไม่ได้
I don't rely on luck, moron.
เนี่ยเห็นปะ rune steal เนี่ยจะสังเกตนะอีกนี้ trick เล็กๆน้อยๆเห็นไหม EK เป็นตัวที่จ่ายบอลไม่ดีครับผมเมื่อกี้เนี้ยผมไม่ได้วิ่งปิดลูคาว่าตอนอยู่หน้าพันนะผมวิ่งดักไลน์เขาจะส่งมาหาลูคาว่าเพราะอะไรนะผมรู้เขาส่งหาลูคาว่าแน่ๆคือ comp เนี้ยลูคาว่าเป็นตัวถือบอลหลัก EK กับแว่นแต่เนี่ยไม่ใช่ตัวถือบอลอยู่แล้วครับผมดังนั้นผมก็เลือกตัดลายที่เขาส่งแล้วด้วย rune ที่ผมใส่มันเป็น rune set เนี้ยเนี่ยค่า intercept มันค่อนข้างเยอะครับผม โอกาสที่ผมจะตัดบอลได้เนี่ยมันก็มีถ้าส่งบ่อยๆนะด้วย EK กับมีเป็นตัวที่ ค่าส่งบอลไม่ดีอยู่แล้ว เนี่ยเห็นปะอย่างที่บอกครับ ผมบอกเลยอะคำสั่งเกมนี้คือผมแบบคำสั่งเข้าไปเลยว่าไม่เอาลูคาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาทางปล่อยให้ลูคาว่ามันไม่ตกไม่โดนเองขอ EK กับมีอย่างเดียวคนเดียวแล้วก็เมื่อกี้นี้ก็เหมือนกันครับ วิ่งชน EK แล้วก็ EK ตามมารบกวนไม่ทันก็ wide open ไป
You bastard.
เนี่ยส่งเล่นไม่ได้ผมก็ผายบอลไปก่อนครับคือเล่นไม่ได้เราก็ผายไปก่อนนะ คือด้วยความที่เกมนี้แต้มมันนำนะหรือเปล่าซากุเขาเลยอาจจะยิงเล่นๆไปแต่คือเล่นไม่ได้ผมก็ผายบอลไปก่อนผมไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเล่นย้ำๆย้ำๆย้ำๆคือถ้าปล่อยไม่ได้อะแบบเจอ EK มันเวลาปล่อยมันต้องระวังผมก็ผายไปก่อนผายไปก่อน เนี่ยเห็นปะ อันนี้คือคอนะเมื่อกี้เนี้ยจังหวะเมื่อกี้คือการคอนะว่ากูเมียนติเหมือนเดิมเอาสักตัวหนึ่ง แล้วก็เขาก็ชน EK ให้ แต่ลูกนี้ไม่ลงครับ แต่ว่ายังไงก็คือกำไรเราได้ปล่อยบอลได้ทั้งที่มี EK กามิทั้งที่ EK กามิมันเขา direct counter มิยาถูกไหมแต่ว่า อิเคกามิมันเคาน์เตอร์มิยาก็ต่อเมื่อ
Moron.
อิเคกามิคนนั้นเล่นเก่งมากๆ ขนาดแบบจำข้ามสกรีนได้หรือเจอมิยาตัวแบบไม่มีสกรีนนะ อันนั้นนะมันจะเป็นการเคาน์เตอร์มิยาแบบสุดๆครับผม แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย อิเคกามิยังมีทางแก้อยู่ก็คือเล่นกับสกรีน แต่ว่าคนสกรีนแล้วคนจ่ายบอลมันก็ต้องเล่นให้เข้ากันด้วยนะ อย่างลูกเนี้ยเขาโดนสกรีนมาหล่อนนะ เอาจริงลูกเมื่อกี้เนี้ยถ้าให้พูดจริงคือผมตัดสินใจพลาด คือ2คนเนี้ยคือผมมาเห็นแล้วว่า2คนเนี้ยเขาออกไปข้างหลัง คือมิยาเนี่ยมันเป็นตัวที่ตบลูกจากด้านหลัง ลูกยิงมิยามาสื่อเนี่ยมันตบจากด้านหลังยากครับผม ตบจากด้านข้างกับด้านหน้าจะง่ายกว่า เมื่อกี้เขาไปอยู่ด้านหลังครับผม แต่ผมพลาดตรงที่ว่าผมไม่เห็นฮานาแตก ไม่คิดว่าเขาจะวิ่งเข้ามา คิดว่าเขาจะวิ่งเข้าแป้นเนาะ เพราะว่า2คนนี้เขาโดนสกรีนแล้วเขาหลบพยายามหลบสกรีน แต่ก็ถือว่าเป็นเฮงของผมไป เฮงของทีมผมไปที่ลูกเมื่อกี้ลง เนี่ยตัดบอลอีกแล้ว ดูดิ ตัดบอลไป3ลูกแล้วนะ
This lets us tighten up our defense. Believe in me.
เนี่ยชนอีเคกามิอีกแล้วเห็นปะชนปุ๊บผมก็ปล่อยวัดกับลูกเขาว่าเอาว่าเขาจะตบหรือไม่ตบ คือเกมนี้ต้องพูดว่าที่เมื่อกี้ผมตัดสินใจยิงลูกเพราะแต้มมันขาดด้วยโดนตบมันก็ไม่แพ้ มันอาจจะไม่ใช่เป็น play ที่สวยเท่าไหร่เพราะว่า play ที่สวยเมื่อกี้นี้เราอาจจะตัดสินใจส่งให้ซากุยิง แต่คือด้วยความที่แต้มมันขาดแล้วผมยิงทิ้งไปอ่ะด้วยเวลา 45 วิมันก็ไม่ชนะแล้วถูกป่ะเขาก็ไม่ชนะแล้วเราก็แพ้เราก็เก็บ win กันนี้คือแบบมัน 100% แล้วอ่ะที่เราจะแต้มมาตามมาได้เกือบ20 แต้มปุ๊บปล่อยไปลงไม่ลงไม่เป็นไรขอแค่ไม่โดนตบไม่โดนตบบอลออกจากมือแล้วก็ไม่โดนตบก็พอ เนี่ยสกรีน คือคลิปนี้เนี่ยได้เห็นชัดเลยเพราะว่าผม คอกับคนสกรีนเลยว่าผมจะเอาตัวไหนจะเอาตัวไหนแล้วด้วยรันโกเนี่ยมันมีข้อได้เปรียบต่างกับ กอแรกคือมันวิ่งเร็วกว่าครับแต่ข้อเสียคือ เรื่อง ความใหญ่ของสกรีนเนี่ยมัน น้อยกว่าแล้วก็เรื่องความการ rebound เนี่ยที่อ่อนกว่ากอและเนาะ เหมือนเดิมครับลูกเนี้ยบอกว่ามี ulti ก็ให้เพื่อนสกรีนให้ บอกว่าจะใช้ ulti ก็ให้เลือกสกรีนให้ว่าจะเอาตัวไหน คือไม่จำเป็นที่จะต้องยิงโล่งทุกลูกครับมี mindset ของมิยามาสึสังเกตไหมเกมนี้ผมแทบไม่กระดึบสองเลยเพราะมิยามาสึเนี่ยคือมันเป็นตัวที่ปล่อยบอลรบกวนครับมิยามาสึต้องเข้าใจว่ามันเป็นตัวที่ยิงรบกวนยิงติดรบกวนเพื่อให้ยิงไปเรื่อยๆแล้วลงเพราะว่าด้วยความเก่งของตัวมันคือมันเป็นตัวที่ตบยากมันต้องใช้2คนในการประกบแล้วก็เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าตำแหน่งเรายังไม่ดีเราส่งเราคืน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  อันนี้คือความเก่งของมิยามาสึ เนี่ยสกีไม่ติดก็ถอยมาเล่นใหม่ สกีไม่ติดเราก็ถอยครับผมไม่ต้องรีบ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะในคลิปนี้ก็หวังว่านะ สำหรับคนที่เล่นสกรีนก็จะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยจริงๆเราควรสกรีนยังไง แล้วก็คนที่เล่นตัวที่เล่นกับสกรีนเนี่ยก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยจะได้เห็นภาพว่าแบบจริงๆเราต้องเล่นยังไงเพราะเกมนี้ comp ผมก็ค่อนข้างเล่นยากนะเพราะว่ามันเป็นกอแลด้วยเอ้ยมันไม่ใช่กอแลด้วยแล้วมันเป็นรันโกด้วยมัน screen contact มันเล็กกว่าครับคือ volume มันเล็กกว่าเนาะ ก็คือก็จะสกรีนโดนยากกว่าแต่ด้วยความที่ว่าเรา call กันว่าเราจะเอาแค่ตัวเนี้ยเรา call กันว่าเราจะเล่นแบบไหนเราจะเดินซ้ายเดินขวาผมก็มี call ว่าเอ้ยเดี๋ยวผมอาจจะเดินซ้ายนะให้สกรีนมาหน่อยแล้วผมจะยิงอะไรเงี้ยก็เป็นประมาณนี้เนาะแล้วด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกมิยามาสึมันเป็น direct counter ของลูคาว่าครับผมถ้าเพื่อนเราตบในได้คือเพื่อนตบในได้ยังไงลูคาว่าปล่อยยากครับแล้วก็มิยามาสึอย่างที่บอกตัวแม่งขี้โกงครับ ก็รันโกสกรีนได้นะ จากที่จะให้ดูก็คือท่านี้ครับผม คือถ้าเกิดใครที่เล่นเก่งๆกว่านี้นะ เวลาสกรีนเนี่ย มันก็จะมีอันนี้ดีกว่าอีกคือบางคนเนี่ยอย่างเพื่อนผมมันไม่ได้แบบ ช่ำท่านี้มากเท่าไหร่คือใช้ได้เป็นบางจังหวะ คือเข้าไป dunk ด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือด้วยความที่มาสกรีน3แต้มอย่างที่เห็นไปมันไกลมากเลยคือโอกาสที่ท่าเนี้ยมัน dunk กดเข้าไปแล้วบอลยังไม่ตกไงบางทีก็เลยเลือกที่จะเก็บ rebound ธรรมดาไปก่อน ก็จะให้ดู rule มิยามาสึอีกทีนึงแล้วกัน น่าจะ ไอ้นั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็คือต้องบอกว่า meta ครับส่วนมากคือ เขาจะใส่เป็น rule steal ไปหมดแล้วนะด้วยความว่า SG เนี่ยมันเกมตกมันไม่ค่อยดีอยู่แล้วล่ะ ใส่เป็น rule steal จะดีกว่า ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับตัวที่ คนไม่ใช่กับตัวคนที่เล่นสกรีน เล่นเป็นตัวแบบตัวสกรีนไม่ว่าจะเป็นกอและหรือรันโกไม่ว่าจะเป็นหรือเทสยะก็ตามหรือแม้กระทั่งตัวที่ถือบอลเวลาเล่นกับสกรีนเนี่ยโดยเฉพาะมิยามาสึเนี่ยอันนี้ผมพูดจริงๆผมเห็นบ่อยมากเลยบางคนเนี่ยแทบ ไม่รอสกรีนเลยครับผมยังไม่รออะไรเลยรีบส่งแล้วก็รีบถือบอลแล้วก็รีบส่งรีบถือบอลแล้วก็รีบส่งเนาะคือมันไม่จำเป็นครับมันค่อยๆดึงได้เนาะ ก็ ประมาณนี้ละกันเพราะว่าการสกรีนกับการปล่อยสกรีนเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเราไปเล่นกับตัวอย่าง ที่มันไม่มี skill พุ่งเข้าไปข้างในถ้าเราเพื่อนสกรีนไม่โดนอ่ะหรือเราสกรีนให้ SG ไม่โดนนะแล้ว SG เขาเห็นนะครับว่ามันสกรีนไม่โดนแล้วมัน pad นี้มันจะ กำมือนาน ทำให้คุณเสียโอกาสในการ rebound เพื่อนก็จะไม่กล้ายิงเหมือนกันถ้าเกิดแบบ คุณเล่น SG แล้วคุณยิงมั่วๆไปเลยยังไม่รอสกรีนเพื่อนก็ไม่อยากมาสกรีนให้คุณเพราะว่าพอสกรีนแล้วมัน ยังไม่โดนสกรีนเลยเขากลับเขาไป rebound ไม่ทันเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันครับยังไงก็ไปละคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว bye